สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันใน Made My Dream Channel นะคะ และจากคลิปก่อนนะคะที่จูนเคยบอกว่าจูนกำลังจะขยายเล้าไก่เพิ่ม แล้วก็ลงไก่เพิ่มอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวนะคะ ตอนนี้นะคะเล้าไก่ที่จูนขยายเพิ่มเติมจากเล้าเดิมเนี่ยใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ loading ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูเล้าไก่ที่ขยายกันเลยนะคะ ค่อยๆเดินมาก่อน นี่นะคะ อันนี้คือเล้าไก่ที่จูนเนี่ยเพิ่งขยายต่อเติมนะคะ ต่อมาจากเล้าเดิม ก็จะเป็นในส่วนของด้านตรงนี้นะคะ งบประมาณทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ สามพันห้าร้อยสิบเก้า บาทนะคะ ที่ไปซื้อของมา เออ คือจริงๆเนี่ย ถ้าจะทำด้วยงบ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน อะไรพวกนี้เนี่ย ก็ทำได้แหละนะคะ เพราะว่าบ้านจูนเนี่ยมีไม้เนื้อแข็งค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม้ไผ่ก็มีเยอะนะคะ ถ้าจะทำตามคอนเทนต์ที่เขารีวิวเล้าไก่ราคาประหยัด ด้วยงบ ห้าร้อย งบ หนึ่งพัน งบ หนึ่งพันห้าร้อย อะไรพวกนี้เราก็ทำได้นะคะ แต่อันนี้เนี่ยที่มันค่อนข้างราคาสูงนิดนึง เพราะว่าเราเนี่ยใช้ของที่มันค่อนข้างดีแล้วก็ทนไปเลย เพราะจูนกะว่า จูนทำเนี่ยก็คง อยากให้มันอยู่ได้นานนะคะ เป็นสิบปี ยี่สิบปี เวอร์ไปหรือเปล่า ก็อยากให้มันอยู่ให้ได้นานที่สุดนะคะ บางทีเกษียณมาเนี่ยก็อาจจะมาทำงานงานเกษตรตรงนี้ต่อก็ได้ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดูใหม่ อันตัวนี้คือประตูทางเข้านะคะ ที่จะเป็น หน้าต่างสมัยโบราณนะคะ เป็นหน้าต่างบ้านโบราณ อันนี้เราก็มา adapt เอาเป็นประตูทางเข้าเล้าไก่ของเรา ก็ค่อนข้างวินเทจนิดนึงนะคะ ถือกล้องคนเดียว นี่ อันนี้เสร็จแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้า ละกันนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางเข้านะคะ ของจริงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ประตูทางเข้าเล้าไก่ อันนี้ต้องใส่ย่อนิดนึงนะคะ ต้องย่อเข้าไปนิดนึง ใครปวดหลังปวดเอวก็ลำบากนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ที่มันแพงเนี่ยเพราะอะไร เพราะนี่ เสานะคะ เสาอันนี้เนี่ย ต้นละร้อยเท่าไหร่วะร้อยกว่าบาท เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูสลิปอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยใช้เสาตัวนี้ไปเลย เพราะว่ามันจะได้อยู่ได้ทนได้นานนะคะ ส่วนไม้พวกนี้เนี่ยเป็นไม้เป็นไม้ที่มีอยู่แล้วนะคะ จากบ้านสมัยโบราณที่รื้อมานะคะ ก็ยังเก็บไม้ไว้อยู่ อันนี้คือไม่ได้ซื้อไม้นะคะ ที่ซื้อก็จะมีเสาอันนี้แหละนะคะ ต้นละร้อยกว่า แล้วก็มีสังกะสีแผ่นเรียบ ตัวนี้นะคะ ก็ซื้อมาด้วย บวกกับซื้อตะแกรง ตะแกรงก็ซื้อมานะคะ แต่ยังใช้ไอ้ที่ซื้อเนี่ยใช้ไม่หมดนะคะ ยังมีเหลือ ส่วนอันนี้นะคะที่เอามาเนี่ย แกะมาจากอันเดิมนะคะ แกะมาจากเล้าเดิมตัวนี้ แล้วตรงเล้าเดิมเนี่ย ใช้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะภาษาอีสานเขาเรียกว่าแยงอะนะคะ ชื่อทางการมันเรียกว่าอะไรไม่รู้เนาะ แต่มันก็คืออันนี้นะคะ อันนี้ก็คือเอามากั้น เอามากั้นแทน สำหรับตรงนี้ที่เคยบอกไปนะคะ ว่าจะลงไก่เพิ่ม ยี่สิบถึงสามสิบ ตัว อันนี้ยังไม่ตัดสินใจว่าจะลงเท่าไหร่นะคะ อยากลง สามสิบ ตัว แต่ก็กลัวตัวเองจะไม่ไหว เพราะว่าดูคนเดียว ไอ้รุ่นเดิมนี้ก็ ยี่สิบ นะคะ ตรงนี้ ก็จะลงเพิ่มอีก น่าจะ ยี่สิบ ตัวแหละนะคะ ก็จะลงที่เล้าเดิม อันนี้ตรงไม้ อันนี้ยังไม่ได้เคลือบชะแลกกันปลวกนะคะ ว่าจะเคลือบไปเลย เนี่ยค่ะ คือที่ราคามันสูงนิดนึงก็เพราะว่าช่วงนี้วัสดุมันก็แพงด้วย แล้วก็ทำแล้วเนี่ยทำดีๆไปเลยนะคะ ถ้าราคาประหยัด ตามงบพันหนึ่งอะไรจูนก็ทำได้แหละ ไม้ไผ่เยอะมาก ถ้าเอาไม้ไผ่มาทำก็ทำได้ แต่มันจะเสียเวลาเหลา เสียเวลา ต้องไปตัดไม้ไผ่ ดีไม่ดีปลวกกินอีก หักง่ายอีก อะไรพวกนี้ อันนี้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ complete สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เพราะว่ายังเหลือที่นอนนะคะ ยังไม่ได้ทำที่นอนให้ไก่นอน ยกขึ้นสูงให้ไก่นอน แล้วก็ว่าจะทำบันไดไก่ ให้ไก่เดินเล่นกับรังไข่นะคะ ก็ยังไม่มี ตัวนี้ก็เลยยังเหลืออีกนิดนึงนะคะ แต่ก็ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วแหละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จูนออกมาแล้วนะคะ ปิดประตูก่อน ปิดยังไงล่ะทีเนี้ย ชึบ แหม ชอบชอบประตูที่สุดเลย วินเทจมาก เดี๋ยวเราไปดู ด้านข้างกันอีกนะคะ ตรงนี้ใช้เวลาทำสองวันนะคะ รวมทั้งหมดเสร็จสรรพก็สองวันเต็ม ไอ้ถมดินด้วยนะคะ ถมดินยกขึ้นสูง อันนี้เป็นจากด้านหน้าจากทางบ้านที่เดินเข้ามา ทางด้านข้างของเล้าอ่ะนะคะ เออ แล้วก็มีสังกะสีด้วยนะคะ หลังคา หลังคาตรงนี้ใช้เป็นสังกะสีนะคะ นี่ สังกะสีเก้าแผ่น ก็ร้อยกว่าบาทเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ อันนี้นะคะ ส่วนไอ้โล่งๆตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่เป็นโล่งๆโซนนี้เนี่ย ก็จะตอกเป็นกลางสแลน เอ้ยล้อมล้อมล้อมไอ้สีตะข่ายสีฟ้านะคะ อาจจะล้อมไว้ เป็นพื้นที่ให้ไก่ออกมาเดินเล่นคลายเครียดนะคะ อาจจะเสริมปลูกหญ้าหวานแถวๆเนี่ยให้ไก่ อันนี้เล้าเดิม เปิดไฟให้น้องก่อน มีแต่หยักใยไม่ได้ทำความสะอาด วันนี้เก็บไข่ไปแล้วนะคะ เรียบร้อย ก็เปลี่ยน เปลี่ยนน้ำล้างถังน้ำใส่น้ำอันใหม่แล้วก็ให้อาหารไปแล้วเรียบร้อยนะคะ โหมีแต่หยักใยอายเขา โซนนี้นะคะ จะทำให้น้อง เดินเล่น อันนี้ดินก็คือจะเอามาถมถมพื้นเพิ่ม เพราะว่าเดี๋ยวหน้าฝนเนี่ย น้ำมันจะท่วมเล้าไก่จูนนะคะ แล้วมันจะชื้น แล้วเดี๋ยวพวกสัตว์เลื้อยคลานพวกนี้เดี๋ยวมันจะเข้ามาพวก ไอ้ตะขาบงูกิ้งกืออะไรพวกนี้เดี๋ยวมันจะมากัดไก่ ก็เดี๋ยวจะถมเพิ่มให้มันสูงขึ้นมานิดนึงให้เท่ากับเล้าอันใหม่นะคะ ตรงนี้ เพราะตอนนั้นทำแบบ อย่างที่บอกอะค่ะ ก็มือใหม่อะเนาะ ก็ทำแบบมั่วๆลองผิดลองถูกกันไปเรื่อยๆ อันเล้าเดิมนี้ดัดแปลงมาจากกระท่อมนะคะ กระท่อมที่นั่งเล่นที่มีไว้อยู่แล้ว สมัยนานแล้วเหมือนกัน ตั้งแต่จูนเก้าขวบ ตอนนี้ยี่สิบแปดนะคะ ก็ยังอยู่สภาพดีนะคะ มาดัดแปลงได้ ก็กะว่าจะ ทำเป็นเล้าไก่ เอาไว้รอวันเกษียณอายุราชการ จะอยู่ถึงหรือเปล่า ไม่ใช่เล้าอยู่ถึงนะ คนเนี่ยจะอยู่ถึงหรือเปล่า โอเคนะคะ อันถ้าเราจะประหยัดประหยัดงบประมาณเนี่ย จูนทำได้สบายมาก เพราะว่า เศษไม้เนี่ยก็เหลือเยอะนะคะ ไม้เนื้อแข็งตรงนี้เนี่ยก็เป็นแค่บางส่วนที่มีนะคะ ไอ้ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ทางนู้นนะคะ ทาง ทางที่เคยพาไปเดินชมทุ่งนานะคะ ทางยุงข้าว ก็จะมีเยอะ แล้วก็ ต้นไผ่ก็มีนะคะ แต่ว่าต้นไผ่เดี๋ยวจะเอามาทำเป็นที่นอนให้ไก่ ค่อยตัดต้นไผ่มา ไม่ได้เอามาทำเป็นเล้า เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ทน แต่เล้าไก่ที่เราทำกับไม้ไผ่ก็มีนะคะ เป็นเล้าไก่บ้าน ตาเล้าไก่บ้านเราทำนานหรือยังนะกี่ปีมาแล้ว
หลายปีแล้ว
ตอนหนูอยู่ปเหมือนอยู่เหมือนอยู่ประถมไหมปสี่ปห้า น่าจะปสี่ปห้า ตอนนั้นก็น่าจะ สิบขวบสิบเอ็ดขวบ ตอนนี้ยี่สิบแปดขวบนะคะ ก็นานมาก โหเป็นสิบกว่าปีอ่ะอันนี้คือต้นไผ่ที่บ้านนะคะที่จะเอาไว้มาทำเล้าไก่ก็ได้หรือว่า จะเอาไปทำเป็นที่นอนให้ไก่นะคะ อันนี้เล้าไก่บ้านนะคะที่พามาดูอันนี้ทำจากไม้ไผ่แต่ก็อยู่ได้นาน ได้นานเหมือนกัน ก็ยังไม่ได้ผุง่ายนะคะเนี่ยอันนี้ตั้งแต่จูนเรียนประถมแต่หลังคาเปลี่ยนไปใหม่แล้วนะคะรู้สึกตอนแรกไม่ใช่หลังคานี้ อันนี้จากไม้ไผ่ ขอไปดูหน่อยชิ นี่วันนี้จะมีที่นอนนะคะ อันนี้เป็นเล้าไก่บ้าน เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อย โอ้ยไม่ต้องตกใจน้องตกใจเรา เพราะว่าเราไม่เคยมา จุจุสิ เฮ้ย อ่ะให้น้องออกไปก่อน เนี่ยค่ะ อันนี้อ๋ออันเนี้ยอันเนี้ยทำที่นอนเรียบร้อยแล้ว มีที่นอน แต่ของเล้าไก่ไข่เรายังไม่ได้ทำเดี๋ยวเราจะทำ นะคะ น้องตกใจไปดีกว่าโดโด